เอฟ ซี แฟนคลับสายหมอลำเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมส่งกำลังใจสำหรับทีมงานเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะล่าสุดได้เกิดอุบัติเหตุเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละพี่คำพานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบานทามิตรโกไปหนาโก้ไปหนาอย่างเดียวพี่น้องอ่ะ
อ่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าค่าอุบัติเหตุพี่คำผานบ่อยากเว้าฮอดแต่ว่ากับพ่อเกือบทุกวันแม่นบ่
อืม อืม
อ่าล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีมงานเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์ได้เกิดอุบัติเหตุเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นี่แหละพี่คำผาน
ครับ
ผู้ใช้ Facebook เทคน้อยเด็กกาฬสินธุ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวพี่น้องขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อครับนี่แหละเขาว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดเวลาอีหลีกำลังใจเด้อครับเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์หมูน้อยจุฬารัตน์แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพนี่แหละพี่คำผาน
อืม อืม
อ่าเป็นรถกระบะดีแม็กติเป็นรถขนเวทีแม่นบ่เครื่องเสียงเวที
อืม อืมเป็นทีมเวทีเครื่องเสียงพี่น้อง
อืม
อืม
อ่าสำหรับป้ายทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นสองสองสองหนึ่งตองสองหนึ่งไพคำผานสีขาวซึ่งเฮาเบิ่งจากสภาพรถโอ้โหเรียกว่าพังยับ
อืม อืม
ดูจากสภาพแวดล้อมไพคำผาน
อืม
อ่านาสีส้นกับเสาไฟเสาไฟส่องสว่างข้างทาง
ครับ
แต่ว่าพื้นถนนนี่ก็คือเปียกว่าซั่นเถาะนาสิบ่มั่นใจว่าจังใดฝนตกหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อช่วงเช้าแล้วสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดอยู่ไสไพคำผาน
อืม ครับผม อ่าสำหรับอุบัติเหตุเทื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะเกิดอยู่หน้าปั๊มพี่ที่พี่น้องปากทางเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นอ่าซึ่งผู้โดยสารนั่งมานำกันสองคนพี่น้องอ่าก็มีอ่าน้องคอนวอยแล้วก็อ่าพี่ตุ้มพี่ตุ้มว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่านางมานำกันสองคนพี่น้องเป็นรถ Isuzu D-Max สีขาว
ค่ะ
อ่าหลังคานี่อ่าต่อเติมเป็นโค้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาผ้าใบคลุม อ่าเป็นของทีมงานเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์พี่น้องเป็นทีมเวทีเครื่องเสียงให้กับหมอลำซิ่ง
ค่ะ
อ่าดังๆนี่ก็หลากหลายคนวันเถาะเอ่อเมื่อคืนนี่นาที่มาจากงานบ่ก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเก็บเวทีเครื่องเสียงแล้วอ่าก็นี่แหละก็เดินทางมากลับมาเสียหลักส้นกับเสาไฟส่องสว่างเป็นเสาเหล็กเนาะพี่น้องเนาะถนนอ่าสี่เลนอืมเป็นเกาะกลางพี่น้องเอาส่งกำลังใจกันหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนาะพี่น้องเนาะมีอ่าคนแชร์ไปมากกว่า แปดสิบ ครั้งพี่น้องอืม
ในเวลาหนึ่งชั่วโมงว่าซั่นเถาะ
ครับแล้วก็มีอ่าหมอลำซิ่งอ่าแล้วก็ศิลปินหลายๆคนออกมาส่งกำลังใจพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบอยอนุชัยฟ้าหงเหิน
ค่ะ อืม
อ่าพาคุ้มครองขอให้ปลอดภัยครับอ่า แล้วก็บ่ว่าสิเป็นโออ่าพระรานชัยเพชรบ้านแพงจังซี่แหม
อืม
ก็ออกมาส่งกำลังใจ
คือว่าคนในวงการหมอลำซิ่งวงการรถแห่เพิ่นสิฮู้จักกันเป็นอย่างดีไผคำผานแม่นบ่ล่ะบ่ว่าสิเป็นทีมคอนวอยทีมเวทีอ่าเครื่องเสียงต่างๆนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าส่วนมากแล้วหมอลำซิ่งเนาะบางวงบางคณะบางท่านพี่น้องเพิ่นบ่ได้มีเครื่องเสียงหรือว่าเวทีเป็นของเจ้าของแม่นบ่สิเป็นการลักษณะการเช่าซึ่งสำหรับทีมเวทีทีมเครื่องเสียงจังสิกับหมอลำซิ่งเพิ่นก็สิรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าซั่นเถาะเอาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามพยคำผานขอให้ปลอดภัยขอให้คุณพระคุ้มครองว่าซั่นเถาะซึ่งเบิ่งจากสภาพรถแล้วก็โอ้โหพยคำผานถือว่าหนักอยู่แม่นบ่
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม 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 หนักอยู่
ชนกับไฟส่องสว่างข้างทางแล้วหน้ารถเรียกว่าพังยับพี่น้องแต่ว่ากับในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่ว่าบ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บสำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดอยู่หน้าปั๊ม
อืม อืม
พี ที แม่นบ่
อืม
อ่าทางเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นว่าซั่นเถาะน่าสิเกิดจากวิสัยทัศน์การมองเห็นบ่อันนี้บ่มั่นใจพยาพานเพราะว่าเบิ่งจากสภาพแวดล้อมแล้วคือจังพื้นถนนแฉะจังซี่แหม
ครับ อืม เออหรือว่าฝนตกถนนลื่นรถเลยเสียหลักบ่ติ
อ่าหรือว่าฝนตกถนนลื่น ค่ะ
เออหรือว่าคนขับอ่าง่วงบ่หรือจั่งใดก็ต้องไปอันนี้กันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอาแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือปลอดภัยทั้งสองท่านว่าจั่งซั้นซะเนาะพี่น้องเนาะเอ้า
อืม ค่ะ ส่งกำลังใจกันรัวๆว่าซั่นเถาะนี่ล่ะค่ะอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากเว้าฮอดเว้าถึงแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้หลายๆครั้งเป็นหยังจังออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการบ่ให้เฮาใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทแต่ว่าหลายๆคนเพิ่นก็บ่ได้ประมาทดอกพี่น้องแต่ว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม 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 อืม
เฉพาะต้นปีนี้มาพี่คำผานจนมาถึงตอนนี้เนาะบ่ทันได้ครึ่งปีเรียกว่าข่าวอุบัติเหตุในวงการหมอร้องหมอลำนี่หลากหลายท่านด้วยกันบางครั้งเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตก็มีแม่นบ่แต่บางครั้งก็เสียหายเฉพาะตัวรถเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับครั้งนี้ก็ส่งกำลังใจกันพี่น้อง
อืม ครับ อืมครับ อืม อ่ะ ครับเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอ่อนอกจากสิอ่าจะว่าจั่งใดล่ะรถเสียหายแล้วเข้าของข้างในผมเชื่อว่าก็สิเสียหายพอประมาณอยู่
อืม
เนาะพี่น้องเนาะเอ้านั่นล่ะสำหรับผู้ใดอ่ามองหาเวทีเครื่องเสียงราคาย่อมเยาพี่น้องอ่าทีมงานพี่เก๋งออดิโอกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อราคาจับต้องได้
อืม
เออบ่ถึงหมื่นเพิ่นก็ไป
ค่ะ
<laughs> เออสำหรับอันนี้ไอ้ทีมงานพี่เก๋งออดิโอ
ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคือจังเพื่อนพ้องน้องพี่คนวงการเดียวกันแม่นบ่ให้คำผานคือจัง
อืม อ่าลลินซาวอืม
ราคามิตรภาพราคาพี่ราคาน้องว่าซั่นเถาะเรียกใส่เรียกหากันได้ในวงการหมอลำซิ่งวงการรถแห่เพิ่นสิฮู้จักกันเป็นอย่างดีให้คำผานแม่นบ่
อืม แม่น อืมอ่าอันนี้อันนี้ผู้นี้ติดงานหม้องนี้เออมีงานเข้ามาก็ส่งงานให้กัน
นี่ล่ะ ค่ะ อืม
เออหรือว่าเนี่ยคือจังอ่าทีมงานพี่เก๋งออดิโอถ้าสมมุติว่ามื้อแลงไปงานบ่ได้
ค่ะ
เออเพิ่นก็สิเพื่อนพ้องน้องพี่นี่ล่ะรู้จักกันมีผู้ใดว่างบ่เออจังซี่นะเออก็ไปแทนเฮาแหน่จังซี่เออเป็นการบางเทื่อก็ได้งานมาก็ป้อนให้กัน
อืม
อืมก็เป็นมิตรภาพดีๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าคนในวงการเอ้าใกล้ละละบัดที่นี่จักหน่อยนี่หมอลำอ่าใหญ่นี่ก็สิปิดฤดูกาลแล้วแต่ว่าสำหรับหมอลำซิ่งเองก็มีปิดคือกัน เออแต่ว่ากะหังบ่ได้ปิดเป็นกิจจาลักษณะปานนั้น
อืม ค่ะ
ถ้ามีคนติดต่องานมากกะไปทำการแสดงคือเก่าเพราะว่าหมอลำซิ่งค่อนข้างสิคล่องโต
อืม
เออไปง่ายเออ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากนี้ละเพียงฟังช่วงที่ปิดฤดูกาลหมอลำเนี่ยละก็คือสิเป็นช่วงเข้าพรรษา
อืม อืม
เข้าพรรษาลาพระเจ้าแม่นบ่
อืม อืมงานก็น้อย
อ่า งานก็น้อยทางภาคอีสานนี่เพิ่นสิบ่จัดงานช่วงเข้าพรรษาบ่ว่าสิเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญอีหยังก็ตามละเพียงคำผาน
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะสิบ่มีการจัดงานเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะรถแห่หรือว่าหมอลำซิ่งจังซี่เพิ่นก็สิอ่าบ่บ่ค่อยได้มีงานปานใดก็ถือว่าเป็นการพักวงไปในตัวพักฟื้นร่างกายวอร์มทีมใหม่ว่าซั่นเถาะเปิดฤดูกาลแล้วก็ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็จังเว้ากันใหม่แม่นบ่อ่ะส่งกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่าอ่าเวลาที่ผู้ใดเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องราวอีหยังสิเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ทิ้งกันเบิ่งกันแย่งกันว่าซั่นเถาะเป็นตาอบอุ่นใจเด้พะยะผาน
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืมเบิ่งจากคอมเมนต์จังซี่ก็มีตั้งแต่อ่าทีมงานเวทีเครื่องเสียงคือการศิลปินนักร้องหมอลำซิ่งเอ่อเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งก็นี่แหละยามนี่แหละยามเห็นใจกันแม่นว่าล่ะโอ้รถก็พังยับเลยเอาเอาเป็นกำลังใจให้เด้อบัดทีนี้เนาะอ่ะเพียงใดแอดมินหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยพี่น้องมีว่าไงว่าฝนตกเกือบทุกมื้อเกือบทุกพื้นที่เอ่อหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็มีประเพณีบุญบั้งไฟ
ค่ะ อืม
เอ่อหมอลำซิ่งเอ่ยหรือว่าเวทีเครื่องเสียงเอ่ยสิเห็นได้ว่าช่วงนี้งานหลาย
ค่ะ อืม
เออไปรับงานหมองหันหมองนี้เอ่อหมอลำเอ่อไปบุญบั้งไฟจังซี่แหมเอ่อแล้วก็เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดเป็นเอ่อแฟนหมอลำเอ่อแล้วก็แฟนบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะตำบลหนองบัวอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นจัดประเพณีบุญบั้งไฟใหญ่
อืม
เออวันที่ยี่สิบสองนี่แห่พี่น้องเอ่อที่ทำการเอ่อองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวอืมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตั้งขบวนอยู่หั่น
เป็นงานใหญ่ประจำปีเพิ่นว่าซั่นเถาะ
แม่นปีนี้จัดใหญ่มีหมอลำซิ่งกลางเว้นพร้อม
มีหมอลำซิ่งพร้อมบ่ โอ้
อืมบ่ายโมง
อืม
ถึงหกโมงเย็นหมอลำซิ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสามนี่จุดบัดที่นี่
จุดบั้งไฟ
บั้งไฟแสนหลายหลายเพิ่นว่าอืม
เอาจังสันนะพี่น้องเนาะสุดท้ายท้ายสุดส่งกำลังใจสำหรับทีมงานเก๋งออดิโอกาฬสินธุ์หมูน้อยจุฬารัตน์วสันเถาะ
ครับ
ขอให้ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนี้ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อืม ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ